สวัสดีครับพบกับสุรุกันลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ดานี่โอโมส่งซิกอยากย้ายทีมลิเวอร์พูลต้องรีบหน่อยนะครับถ้าอยากจะได้ตัว ดานี่โอโมกองกลางตัวเก่งจากสโมสรอาบาเลซิกและดาวเด่นทีมชาติสเปนในศึกยูโร 2024 แอบส่งสัญญาณอยากย้ายทีมแล้วนะฮะโดยมีลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมดังที่กำลังเล็งๆอยู่ โอโมโชว์ฟอร์มเทพจริงๆนะฮะกับทีมชาติสเปนโดยคว้าแชมป์ยูโร 2024 มาได้บันหมาดแม้จะเพิ่งได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในตอนท้ายๆก็ตามตอนนี้เจ้าตัวก็เลยได้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์แมตช์ของยูโร 2024 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยค่าสัญญาของแข้งดังในวัย 26 ปีรายนี้อยู่ที่ประมาณ 2,200 ล้านบาท 50 ล้านปอนด์โดยมีหลายทีมดังลุมจีบทั้งลิเวอร์พูลแมนซิตี้บาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดแต่ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะเงื่อนไขค่าสัญญาจะมีผลแค่ถึงสุดสัปดาห์นี้เท่านั้นหลังจากนี้สัญญาของโอโมกับอาบาริซิกจะยังเหลือถึงปี 2027 ซึ่งนั่นทำให้อาบาริซิกสามารถเรียกค่าตัวได้สูงกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียว ล่าสุดโอโมได้สัมภาษณ์กับสื่อสเปนว่าเอเย่นต์ของผมกำลังดูแลเรื่องนี้อยู่เขารู้ว่าผมอยากได้อะไรผมไม่รู้ว่าจะอยู่ที่เยอรมนีต่อหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันผมอยากอยู่กับทีมที่เห็นคุณค่าและรักผมและผมก็อยากคว้าแชมป์สกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานว่าโอโมไม่น่าจะอยู่กับอาบาริซิกต่อไปในฤดูกาลหน้าแล้วยิ่งดูจากบทสัมภาษณ์ก็ยิ่งชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าหากอยากอยู่กับอาบาริซิกต่อจริงคงจะพูดไปนานแล้วตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมีทีมไหนยอมทุ่มเงินจ่ายค่าฉีกสัญญาของดานี่โอโมหรือเปล่าล่ะครับถ้าหากลิเวอร์พูลของพวกเราอยากจะได้ก็ต้องรีบเลยล่ะครับเหลือเพียงแค่สัปดาห์นี้เท่านั้นนะฮะ เพื่ออะไรใครก็ข้องใจนะครับทำไมแข้งลิเวอร์พูลสวมแว่นฝึกซ้อม เปิดเหตุผลทำไมผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลของเราได้สวมแว่นตาในการฝึกซ้อมครั้งล่าสุดภายใต้การคุมทีมของโค้ชคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อต ในช่วงปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลแฟนๆเฝ้าติดตามว่าทีมจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรในยุคของอาร์เนอ สล็อตโดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางช่อง YouTube Channel ของสโมสรลิเวอร์พูลได้ปล่อยคลิปวิดีโอสั้นๆของนักเตะที่กลับมาฝึกซ้อมและช่วงเวลาหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจคือระหว่างการฝึกซ้อมผู้รักษาประตูของทีมหงส์แดง โดยโค้ชผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างฟาเบียงออกเต้ที่เคยทำงานในวงการฟุตบอลสหรัฐอเมริกามานานขอให้มาเชโล ปิตาลูก้าผู้รักษาประตูดาวรุ่งในวัย 21 ปีสวมแว่นตาฝึกซ้อม Swiss Version ที่ออกแบบในอเมริกา ตามการรายงานของมาร์ค เครีจาก The Atlantic กล่าวว่าอุปกรณ์ดังกล่าวนั้นเป็นอุปกรณ์จำกัดการมองเห็นด้านข้างและบังคับให้ผู้เล่นมุ่งเน้นไปที่การใช้ Eye Tracking หรือการเคลื่อนไหวของสายตาให้มากขึ้นในการค้นหามุมและสแกนวัตถุรอบตัว นอกจากนั้นแล้วนะครับผู้เล่นยังใช้หูฟังเพื่อตัดเสียงรบกวน ซึ่งเมื่อสัญญาณไม่มีเสียงมารบกวนที่ประสาทสัมผัส การได้ยินก็จะเพิ่มประสิทธิภาพสัมผัสในการมองเห็นได้มากขึ้น เพื่อพัฒนาปฏิกิริยาของผู้รักษาประตูในการช่วยเพื่อนร่วมทีมเพิ่มทักษะการเล่นบอลโดยรวมก็คือการจำกัดตัวเองในการฝึกฝน และผู้เล่นพร้อมที่จะทำหน้าที่จำเป็นระหว่างเกม ซึ่งการซ้อมดังกล่าวนี้ ยานซาเมอร์และเกเกอร์โคเบลผู้รักษาประตูชาวสวิตเซอร์แลนด์ก็ใช้ฝึกซ้อมในลักษณะนี้เดียวกัน ระหว่างศึกยูโร 2004 นี้ด้วยนะฮะ ด่วนหงกินแห้วอาเรื่องราบิโอนะฮะใกล้จะซบปีศาจแดงหลังเลือกแมนยูเหนือหงแดงลิเวอร์พูล มีข่าวแว่วๆมาว่าอาเรนราบิโอนะครับกองกลางชาวฝรั่งเศสใกล้ที่จะย้ายไปสู่แมนยูเต็มทีแล้ว สัญญาของราบิโออยู่กับยูเวนตุสหมดลงเมื่อเดือนที่แล้วนะครับถึงแม้ว่าเจ้ามาลายจะพยายามรั้งตัวเขาไว้สุดฤทธิ์แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จตอนนี้ราบิโอเลยกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดจริงๆแล้วแมนยูก็เคยตกเป็นข่าวกับราบิโอแล้วหลายครั้งตลอดช่วงการค้าแข้งของเขาแต่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยสักที ในช่วงซัมเมอร์ปี 2002 แมนยูเกือบที่จะปิดดีลราบิโอนได้แล้วด้วยซ้ำโดยจอห์นสเมอร์ทัพอดีตหัวหน้าทีมถึงขั้นบินไปดูฟอร์มการเล่นของราบิโอนที่ตูรินและเพื่อไปพูดคุยเรื่องนี้แต่สุดท้ายดีลก็ล่มลงเพราะเวโรนิก้าราบิโอนนั่นคือคุณแม่และเป็นเอเย่นของนักเตะเรียกค่าเหนื่อยสูงจนเกินไปสุดท้ายปีศาจแดงเลยไปคว้าตัวคาซิเมโร่มาจากเรอัลมาดริดแทน โดยมีข่าวลือว่าเอเย่นของราบิโอนได้เสนอตัวนักเตะให้กับแมนยูลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนอกจากนี้ยังมีข่าวว่าเขาอาจจะได้ไปเรอัลมาดริดหรือเฟเนเบเช่ของโชเซ่มูรินโญ่อีกด้วย ตอนแรกเหมือนว่าแมนยูจะไม่สนใจราบิโอนแล้วนะครับเพราะมีเป้าหมายอื่นที่อยากจะได้มากกว่าเช่นมานูเอล อูกาเตจากปารีสแซงต์แชร์แมงและเจ้าเนเวสจากเบนฟิก้าแต่ล่าสุดเลอปาริเซียงสื่อของฝรั่งเศสบอกว่าบอร์ดบริหารของแมนยูอาจจะกลับมาสนใจราบิโอนอีกครั้งดังนั้นก็ยังมีโอกาสที่เขาจะย้ายมาสู่แมนยูโดยมีข่าวว่าราบิโอนเคยคุยกับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยนะฮะนอกจากนี้นักข่าวอย่างโรมันโคเลจินาวก็บอกว่าราบิโอนนั้นอาจจะเป็นนักเตะรายใหม่ของแมนยูต่อจากโจชัวเชลเซ่และเลนี่ยูโรโดยนักข่าวทวิตว่าอาเรนราบิโอนใกล้ที่จะมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเขาเป็นนักเตะไร้สังกัดตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนและเลือกแมนยูเหนือลิเวอร์พูลตอนนี้ทีมงานของเขากำลังคุยทั้งสองสโมสรอยู่ ลิเวอร์พูลมั่นใจคว้ามาร์คเกฮีเสริมทัพในแดนหลังคาดปิดดีล 60-65 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลแสดงความมั่นใจในการคว้าตัวมาร์คเกฮีกองหลังตัวเก่งจากคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยคาดการณ์ว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 60-65 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่หงแดงเชื่อว่าจะสามารถโน้มน้าวให้คริสตัลพาเลซยอมปล่อยตัวนักเตะได้แม้ว่าพาเลซจะตั้งราคาค่าตัวของมาร์คเกฮีไว้สูงถึง 70 ล้านปอนด์ก็ตาม นอกจากความมั่นใจในเรื่องค่าตัวแล้วนะครับลิเวอร์พูลยังคงเชื่อมั่นว่าการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับมาร์คเกฮีจะไม่เป็นปัญหาเนื่องจากนักเตะมีความต้องการที่จะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลเพื่อโอกาสในการลงเล่นในระดับที่สูงขึ้นกับสโมสรชั้นนำของโลก การย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลโดยเกฮีจะเข้ามาเติมเต็มความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของทีมซึ่งเป็นจุดที่ลิเวอร์พูลต้องการปรับปรุงเพื่อโอกาสในการแข่งขันในฤดูกาลหน้า รายงานนี้มาจากทีมทอล์กนะครับท่านผู้ชมต้องลุ้นกันหนักๆเลยทีเดียวนะครับลิเวอร์พูลต้องการกองหลังนะฮะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าตอนนี้นะฮะได้ปล่อยตัวเจอมาติปไปส่วนเวอร์จิลฟันไดนั้นก็โรยราขึ้นทุกทีนะครับเนื่องจากอายุเยอะแล้วนะฮะ ก็มาลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 20 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ